ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินด้วยนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินด้วยนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย
ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยก บาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้ข้าพระองค์พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน
สวัสดีครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงดำรงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายและก็ทักทายพี่น้องที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่เราได้มาเจอกันผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าที่ผม จะแบ่งปันไปสู่พี่น้องพี่น้องครับวันนี้เราจะมาดูพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดให้เรามาดูพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดซึ่งได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่า เพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไปให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงดำรงอยู่ในชีวิตของทั้งหลายการทรงปกป้องที่มาจากพระองค์เราสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกครอบครองอยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวงอุดมไปด้วยพระคุณและความรักสถิตท่ามกลางอยู่เราทั้งหลายผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์เวลานี้ขอพระองค์ทรงเปิดหูตาใจฝ่ายวิญญาณของเราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะเรียนรู้และเข้าใจพระวจนะคำของพระองค์เราจะตอบสนองพระประสงค์ของพระองค์ผ่านการดำเนินชีวิตของเราเพื่อเราจะถวายเกียรติแด่พระองค์ฝากมอบเวลานี้ไว้ใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับให้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดซึ่งได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่าเพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้าจงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป พี่น้องครับใน อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็น อาทิตย์ที่ผมรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากแล้วก็เป็นความรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ต้องถ่ายวิดีโอแล้วก็อัดวิดีโออย่างนี้ในการแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าไปสู่พี่น้องแม้ว่าผมจะทำมาแล้วปีกว่าแต่ยังเป็นความรู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกประหม่าในการที่ยืนต่อหน้ากล้องและแบ่งปันพระวจนะคำไปสู่พี่น้องอย่างไรก็ตามเชื่อว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันนั้น จะเป็นสิ่งที่หนุนใจพี่น้องและเป็นสิ่งที่เสริมสร้างซึ่งกันและกันในการติดตามพระเจ้าไม่มากก็น้อยพี่น้องครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ได้รับคำหนุนใจ ผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้าผ่านคำเทศนาและอยากจะส่งต่อพระพรนี้ไปอย่างพี่น้อง แล้วถ้าเราพูดถึงในเรื่องปัจจุบันปัจจุบันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พัฒนาและหลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นสิ่งที่ เหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำให้เราทั้งหลายนั้น เป็นเหมือนการล่อลวงชีวิตของเราทั้งหลายในการที่จะให้เราทั้งหลายนั้นห่างไปจากพระเจ้า ในที่ที่ผ่านมานั้นผมได้เรียนรู้ถึงการล่อลวงที่มาจากมารที่มาสู่พี่น้อง ในรูปแบบการล่อลวงนั้นต่างคนต่างบุคลิกต่างวัยและต่างสังคมที่เราอยู่นั้นการล่อลวงก็จะแตกต่างกันออกไป พี่น้องครับถ้าเราดู คนที่ตกปลาใช่ไหมครับถ้าเราคุ้นเคยและเรา มีประสบการณ์เห็นคนที่ตกปลาเราก็จะรู้ว่าคนที่ตกปลานั้นในการที่เขาจะล่อเหยื่อที่จะมากินเบ็ดนั้นเขาก็จะมีเหยื่อในถ้าผมเข้าใจ ไม่ผิดก็คือว่าปลาแต่ละชนิดก็จะมีเหยื่อในการล่อที่แตกต่างกันออกไปปลาที่มีเกล็ดปลาที่ไม่มีเกล็ดสภาพแวดล้อมที่แตกต่างออกไปก็จะมีเหยื่อหรือก็จะมีวิธีการ ปรุงการทำเหยื่อให้แตกต่างกันออกไปเพื่อจะล่อปลาที่เขาต้องการที่จะตก และเราจะเห็นว่าการที่เขาตกเบ็ดเมื่อเขาเตรียมเหยื่อแล้วเขาจะ นำเหยื่อนั้นไปไว้ที่เบ็ดใช่ไหมแล้วก็โยนมันไป เมื่อโยนแล้วเขาก็จะดึงเบ็ดเมื่อมันไม่ติดกับดักมันก็จะ คนที่ตกปลาก็จะ ทำเหยื่อแล้วก็ทำเหยื่อใหม่แล้วก็โยนเข้าไป แล้วก็จะทำอย่างนั้นเรื่อยๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่เราจะเห็นสังเกตว่าถ้าทำอย่างนั้นเรื่อยๆแล้วปลาไม่ยอมกินเบ็ดปลาไม่ยอมกินเหยื่อเขาก็จะย้ายสถานที่ไปอีกที่หนึ่ง และเขาก็จะล้มเลิกไปจากการที่เขาตกที่นั่นเพราะเขารู้ว่าที่นั่นปลานั้นไม่ยอมกินเหยื่อและเขาก็จะไปในสถานที่ที่ปลานั้นพยายามที่จะกินเหยื่อ พี่น้องครับดังนั้นก็เช่นเดียวกัน คนที่ตกเบ็ดนั้นก็จะพยายามหลายๆครั้งในการที่จะโยนเหยื่อในการที่จะให้ปลากินใช่ไหมครับหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งแล้วโยนไปเรื่อยๆและถ้าปลาไม่กินเขาก็จะย้ายไปที่อื่น ดังนั้นทำให้ผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่มาเตือนชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตการล่อลวงจากมารก็เช่นเดียวกัน มารนั้นพยายามใช้เหยื่อในการที่จะล่อลวง ล่อลวงมนุษย์อย่างเราในการที่จะให้เรานั้นติดกับดักของมัน แน่นอนว่ามารซาตานไม่ได้มาในรูปร่างที่เป็นคนตัวแดงๆหน้าตา เข้มๆมีปีกแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวในจินตนาการของเราใช่ไหมครับซาตานนั้นมาในรูปแบบที่ บางครั้งนั้นมาในรูปแบบ ที่สวยงามเป็นรูปแบบที่ทำให้ดูแล้วเราอยากหลงเราอยากจะอยู่กับมันแล้วก็นั่นเป็นวิธีการของซาตานและการซาตานพยายามล่อลวงในการที่จะ หนึ่งครั้งถ้าไม่ได้เขาจะเอาสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งเพื่อให้เหยื่อเพื่อให้มนุษย์นั้นติดกับดักของมันถ้าแน่นอนว่าถ้าสถานที่ไหนที่ซาตานไม่สามารถล่อลวงหรือไม่สามารถที่จะชักจูงคนนั้นกลับมาในทางหรือลงไปในทางจากพระเจ้าเพื่อจะ ไปในทางของมันแน่นอนว่าถ้าซาตานนั้นไม่สามารถทำให้คนหนึ่งคนใดหลงได้เขาก็จะย้ายไป ที่อื่นในการที่จะ ให้มนุษย์ในการที่จะล่อลวงมนุษย์คนอื่นที่จะให้ มนุษย์นั้นหลงไปในทางของมารซาตานแน่นอนว่าซาตานนั้นมันก็มีความพยายามในการที่ทำซ้ำๆทำเรื่อยๆและเราเชื่อว่าในแต่ละคนในแต่ละบุคลิกในแต่ละสังคมในแต่ละสิ่ง สิ่งแวดล้อมที่เรากำลังอยู่ซาตานนั้นก็จะล่อลวงในเรานั้นลักษณะต่างกันในทุกเพศในทุกวัยถ้าเป็นเด็กเล็กอาจจะใช้เกมในการล่อลวงถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอาจจะใช้ยศอาจจะใช้ตำแหน่งอาจจะใช้เรื่องของการกินเรื่องของ ภาพที่เรามองเห็นด้วยตาหรืออะไรก็ตามที่ซาตานนั้นสามารถที่จะล่อลวงได้แน่นอนว่าคนคนนี้สามารถใช้อะไรล่อลวงมารซาตานก็จะ ใช้สิ่งเหล่านั้นในการที่จะให้เขานั้นหลงไปจากทางของพระเจ้าเหมือนนักตกปลาที่ถ้าเขาจะตกปลาที่มีเกล็ดเขาจะเอาเหยื่ออีกอย่างหนึ่งถ้าเขาตกปลาที่ไม่มีเกล็ดเขาจะเอาอีกเหยื่ออีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับนั่นเป็นสิ่งที่ซาตานจะทำแก่ชีวิตของเราเขาจะทำซ้ำๆจนทำให้เราหลงแต่ถ้าเราไม่หลงไปในการล่อลวงของซาตานซาตานก็จะหนีไปจากเราอย่างแน่นอนในพระคัมภีร์นั้นได้กล่าวถึงการล่อลวง และการทดลองของซาตานที่มาถึงพระเยซูด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับในพระธรรมพระกิตติคุณที่เราคุ้นเคยกันก็คือว่าเมื่อพระเยซูนั้นอดอาหารสี่สิบวันแล้วซาตานก็มาลวง มาทดลองพระเยซูถึงสามครั้งในเรื่องของครั้งแรกนั้นก็ให้พระเยซูนั้นเสกก้อนหินเป็นขนมปังใช่ไหมครับ แต่พระเยซูนั้นบอกปฏิเสธบอกว่ามนุษย์นั้นจะดำรงด้วยอาหารอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่ดำรงด้วยพระวจนะคำที่มาจากพระเจ้า แล้วก็ครั้งที่สองนั้นก็จะ เขาก็ทดลองพระเยซูให้พระเยซูนั้นกราบไหว้เพื่อที่จะประทานอาณาจักร ให้พระเยซูก็บอกว่าคนเดียวนั้นที่เขาจะกราบไหว้นั่นก็คือพระบิดานั่นก็คือพระเจ้า และอย่างที่สามนั้น ซาตานก็ทดลองพระ เยซูในเรื่องของความเชื่อใช่ไหมครับถ้าจะ โดดลงไปจากหอคอยสูงจะมีทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาปกป้องและมารับจะไม่ให้เท้ากระทบหินแต่ว่าพระเยซูก็บอกว่าอย่าทดลองพระเจ้าดังนั้นเป็นสิ่งที่เราได้เห็นว่าแม้แต่พระเยซูนั้นก็ถูกทดลองดังนั้นชีวิตของเราเองแน่นอนว่าจะถูกทดลองและจะถูกล่อลวงที่มาจากพระเจ้า ผมในอาทิตย์ที่ผ่านมามีคำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เป็นคำรู้สึกว่าติดหูของผมและอยากจะแบ่งปันไปพี่น้องมีคำที่บอกว่าการล่อลวงนั้นไม่ใช่ความบาป แต่ถ้าเรานั้นหลงไปจากการล่อลวงและพระเจ้าตักเตือนชีวิตของเราและเราไม่ยอมแก้ไขและยิ่งกว่านั้นเราก็ยังทำผิดซ้ำๆและทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆนั่นแหละคือความบาป พี่น้องครับ เมื่อเราถูกล่อลวงนั้นและเราหลงอาจจะไม่ใช่ความบาปแต่ถ้าพระเจ้ามาตักเตือนและพระเจ้า บอกให้เราในการที่จะแก้ไขแต่เราไม่ยอมแก้ไขในสิ่งที่เราทำผิดพลาดและเรายังทำอย่างนั้นอยู่ซ้ำๆและทำเรื่อยๆนั่นแหละคือความบาปดังนั้นอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าจะมาตรัสแก่เราได้อย่างไรพระเจ้าจะมาเตือนเราได้อย่างไรนั่นก็เป็นหน้าที่ของเราในการที่จะติดสนิทอยู่กับพระเจ้าในการอธิษฐานในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าว่าอะไรที่เราควรทำอะไรที่เราไม่ควรทำแน่นอนว่าพระเจ้าจะตักเตือนชีวิตของเราอย่างแน่นอนเมื่อเราทำในสิ่งที่ไม่พอพระทัยของพระเจ้าดังนั้นชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ต้องแก้ไขเมื่อเราถูกล่อลวงการล่อลวงเกิดขึ้นการล่อลวงมาจากซาตานที่ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้เราหลงไปในทางของพระเจ้าและติดตามมันไปแต่พี่น้องครับเหมือนนักตกปลา เช่นเดียวกันถ้าปลาไม่กินเหยื่อมันก็จะหนีไปซาตานก็เหมือนกันถ้าล่อลวงเราแล้วเรายึดมั่นในพระเจ้าไม่หลงไปในทางการล่อลวงของซาตานซาตานก็จะหนีไปเช่นเดียวกันพระวจนะคำของยากอบบอกไว้อย่างชัดเจนว่าจงต่อสู้กับมันแล้วมันจะหนีท่านไปพี่น้องครับในเรื่องของสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องประพฤติเป็นสิ่งที่เราต้องกระทำแน่นอนว่าพระเจ้านั้นจะช่วยเราได้แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่าต้องชีวิตของเรานั้นต้องขึ้นอยู่กับการเชื่อฟังการทูลขอก็เช่นเดียวกันมนุษย์หลายคนนั้นทูลขอและคำอธิษฐานอย่างหนึ่งที่มนุษย์ทูลขอมากที่สุดก็คือการรักษาโรคที่เขากำลังเป็นอยู่ พี่น้องครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าหลายคนนั้นอธิษฐานเพื่อการรักษาโรคนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผิดนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ประเสริฐและพระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐพระองค์ผู้ทรงรักษาในสิ่งที่เรากำลังเป็นได้แต่สิ่งที่เรารับผิดชอบก็มีเช่นเดียวกัน ถ้าเราต้องการให้พระเจ้ารักษาในขณะที่เรานั้นไม่ได้สนใจในเรื่องของสุขภาพของเราเราไม่ได้ออกกำลังกายเรากินของที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเรากินเฉพาะของที่ถูกปากเราและเราไม่ได้สนใจเรื่องของสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและเราไม่สบายขึ้นมาเราร้องทูลขอต่อพระเจ้าให้พระเจ้าทรงรักษาในขณะที่เราทั้งหลายก็ไม่ได้รับผิดชอบร่างกายของเราเองการรักษานั้นจะมาได้อย่างไร ส่วนหนึ่งการรักษามาจากพระเจ้าแต่อีกส่วนหนึ่งมาจากความรับผิดชอบของเราที่พระเจ้าจะประทานสติปัญญาให้กับเราในการที่จะดูแลร่างกายของเรา เรา มีการพักผ่อนไม่เพียงพอและทำทำให้ร่างกายทรุดโทรมไปพี่น้องครับดังนั้นพระเจ้าจะรักษาเราพระเจ้าอาจจะบอกว่าเราจะรักษาเจ้าด้วยการที่เจ้าต้องออกกำลังกายเจ้าต้องกินอาหารที่เป็นประโยชน์และเจ้าต้องพักผ่อนอย่างเพียงพอ บางคนนั้นทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าแน่นอนว่าสติปัญญานั้นมาจากพระเจ้าพระธรรมยากอบก็บอกไว้อย่างชัดเจนว่าคนที่ขาดสติปัญญาก็จงทูลขอจากพระเจ้า แต่ในความรับผิดชอบของเราก็คือว่าเราต้องอ่านหนังสือเราต้องศึกษาคนที่อยู่เฉยๆแล้วขอสติปัญญาและพระเจ้าจะประทานเหมือนกันอาจารย์และประทานสติปัญญาให้แก่เขาอย่างนั้นเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ดังนั้นความรับผิดชอบของเราก็คือการศึกษาการหาความรู้และพระเจ้าจะทรงเสริมสิ่งที่ขาดหายไปแก่เรานั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้และสิ่งที่เราเข้าใจ เราต้องการความสำเร็จสิ่งที่ นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องและต้องและเราขอจากพระเจ้าและสิ่งที่พระเจ้าจะบอกแก่เราก็คือว่าจงลงมือทำเพื่อเจ้าจะไปสู่ความสำเร็จนั้นพี่น้องครับในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันสั้นๆผ่านทางพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดเป็นสิ่งที่ซาตานล่อลวงให้เราในการที่จะหลงไปจากทางของพระเจ้าเพื่อติดตามทางของมารซาตาน แต่ถ้าเราต่อสู้มารนั้นจะหนีไปจากเราถ้าเราไม่หลงไปจากทางของมารมันก็จะหนีไปจาก ชีวิตของเราการล่อลวงนั้นเมื่อเราล้มลงไม่ใช่ความบาปแต่ถ้าเรารู้ว่าเราถูกล่อลวงแล้วเราหลงไปพระเจ้าตักเตือนแต่ถ้าเราไม่แก้ไขในสิ่งที่เราทำผิดพลาดและยังทำผิดพลาดอย่างนั้นซ้ำๆนั่นแหละคือความบาปดังนั้นจงให้เราเรียนรู้ในการที่จะสำรวจตัวเองในการที่จะแสวงหาพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะตักเตือนในสิ่งที่เรากำลังผิดพลาดในขณะนี้และจงแก้ไขมันและอย่าทำมันซ้ำอีกเพราะว่าถ้าเราไม่แก้ไขและทำผิดซ้ำนั่นไม่ใช่สิ่งที่พอพระทัยของพระเจ้าอย่างแน่นอนขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราความรับผิดชอบของเราคือการที่จะเราเรียนรู้ยอมรับในสิ่งที่ผิดแก้ไขสิ่งเหล่านั้นทำตามลงมือ ทำในการที่จะไม่ใช่ทูลขออย่างเดียวแต่ลงมือทำและให้พระเจ้าเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตต่อสู้กับมารเมื่อเรายืนหยัดในพระเจ้าเมื่อเราเคียงข้างพระเจ้าให้พระเจ้าเคียงข้างทูลขอต่อพระเจ้าแน่นอนว่ามันจะหนีไปจากเราเพราะว่าเรามีพระเจ้า สถิตอยู่กับชีวิตของเราทุกคนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องผ่านทางพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดที่บอกว่าเพราะฉะนั้นท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้าจงต่อสู้กับมันแล้วมันจะหนีท่านไปให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลายผู้ที่เชื่อในพระองค์พระวจนะคำของพระองค์ที่หาเราทั้งหลายนอบน้อมต่อพระเจ้าต่อสู้กับมันแล้วมันจะหนีจากเราไปเพราะว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราการล่อลวงมาจากมารซาตานแต่เรามีกำลังที่มาจากพระเจ้าที่จะต่อสู้กับมารร้ายเราทั้งหลายจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์เมื่อเราทำผิดพลาดเราจะแก้ไขและจะไม่ทำสิ่งนั้นซ้ำอีกเพื่อชีวิตของเรานั้นจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์เราฝากมอบชีวิตของเราทั้งหลายไว้ใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์ครับพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ